สวัสดีครับเจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับของฟรีในกิจกรรม Christmas นะครับ ความจริงเนี่ยเรามีแอบ spoil ไปแล้วนิดหนึ่งนะว่าคริสต์มาสมันจะมีของฟรีประมาณนี้นะ แต่ว่าบอกแล้วว่าไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นเรามีของฟรีมากกว่านั้นนะครับ อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ วันนี้เรามีของฟรีอื่นมาแจกอีกเยอะแยะมากมายนะครับ นี่เห็นไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าของฟรีนะครับที่แจกในช่วงนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ จะมีอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มกันที่อะไรก่อนดี กิจกรรมนะครับ กิจกรรมอยู่ด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบนตรงนี้นะครับ นี่ กดเข้ามานะจะเป็นกิจกรรม ไอเนี้ย Funival 2022 นะครับ ของ Free Fire มันข้ามปีนะครับ ซึ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีภารกิจให้ทำเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ภารกิจอันนี้นะไม่ยากนะครับ อันนี้คือแค่เราช่วยกันเล่นเกมนะให้ถึงที่กำหนดเราก็จะได้ของตามนี้ แต่พี่ว่าตัวนี้ไม่น่าใช่นะ ตัวนี้น่าจะเป็น skin อีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ภารกิจรายวันก็มีนะ ก็แจกของเพิ่มเติมนะตามนี้นี่เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าต้องทำอะไรบ้างแล้วก็จะได้รับอะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปว่าด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบนเนี่ยน้องไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ น้องแค่เข้ามาช่วยกันเล่นเกมเล่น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 ไปเรื่อยนะครับ พอเกมมันถึงยอดที่กำหนดนะครับ เนี่ยมันก็จะได้รับของทีละอย่างทีละอย่างไปเรื่อยนะครับ แต่ว่า skin คู่หูก็ไม่น่าใช่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยว ไปเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ก็มาทำเป็นภารกิจนะครับ ซึ่งภารกิจตัวนี้นะครับ ทำง่ายๆเลย อันแรกคือเข้าเกม 3 วัน อันที่ 2 คือเข้าเกม 5 วัน อันที่ 3 เล่นโหมดไหนก็ได้นะครับ ให้ครบ 10 เกม โดยที่ไม่ใช่โหมดสร้างห้อง อันที่ 4 คือเล่นกับเพื่อน 10 เกมนะครับ โหมดไหนก็ได้เช่นเดียวกันที่ไม่ใช่โหมดสร้างห้อง อันที่ 5 ก็คือเข้าไปฆ่าคน 30 คน โดยที่ไม่ใช่โหมดสร้างห้อง และอันที่ 6 ก็คือเข้าไปอยู่รอดในเกมให้ครบ 150 นาที ซึ่งระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็มีให้เล่นตั้งแต่เนี่ย 17 ถึง 26 นะเหลือๆเวลาเหลือๆนะครับ อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรม login เพื่อรับตัวละครนะวันที่ 25 ธันวาคมเนี่ยน้อง login มาเพื่อรับตัวละครได้ 1 ตัวนะครับ โดยที่ตัวละครเนี่ยจะมีเกือบทุกตัวเลย ยกเว้นตัวละครที่เป็นตัวละคร collab หรือว่าตัวละครที่ X กับพวกดาราศิลปินนักร้อง นักบอลอะไรทั้งหลายพวกนั้นจะไม่มีนะครับ ทีนี้เรามาดูของแต่ละอย่างดีกว่านะครับ เรามาเริ่มจากอะไรก่อนดี คอลเลกชันก่อนละกันนะครับ คอลเลกชันก็จะ นี่กระเป๋านะครับ กระเป๋า Jingle Skull นะครับ เป็นกระเป๋าหัวกะโหลกคริสต์มาสนะครับ คริสต์มาสปีนี้เราจะธีมแบบหัวกะโหลกกะโหลกหน่อยเราจะไม่คริสต์มาสสดใสนะครับเลเวล1นี้เลเวล2นะตัวนี้น่ารัก และอันนี้เลเวล3นะครับ นี่แจกฟรีกระเป๋านะครับกล่องดวงใจก็แจกฟรีเช่นเดียวกันครับเป็น Jingle Head นะครับเป็นกล่องดวงใจ ซันต้ากะโหลกนะตัวนี้ ชึบ ต่อมาร่มชูชีพก็มีแจกนะความจริงร่มแจกไปสักพักแล้วเริ่มแจกไปสักพักแล้วใครที่ยังไม่ได้เล่นกิจกรรมก็เล่นซะนะก็จะเป็นซันต้ากะโหลกเช่นเดียวกันตัวนี้ นะ ต่อมา ก็จะมี skin คู่หูนะครับ skin คู่หูถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวน้องลองเล่นกิจกรรมดูแล้วกันนะครับพี่เริ่มไม่แน่ใจละ แต่พี่จำได้มันน่าจะเป็น skin คู่หูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นะ แล้วก็ skin อาวุธ skin อาวุธเยอะแยะเลยนะครับ skin อาวุธเริ่มจากอะไรก่อนดี skin อาวุธนี่เริ่มจากกระทะนะกระทะอันนี้จะไม่ได้อยู่ในหน้าเมื่อกี้นะกระทะตัวนี้เราจะต้องเล่นกิจกรรมวันที่ 25 26 นะครับเล่นกิจกรรม เข้ามาเล่นโหมด rank นะครับของ ตัว Lone Wolf หรือว่าหมาป่าเดียวดายได้กระทะนี้ไปถือที่ล็อบบี้ได้ด้วยนี่เท่ๆไป ต่อมามีดหัวตัดนะครับมีดหัวตัดก็จะเป็น กิจกรรมที่ช่วยกันเล่นเกมนะจนครบที่กำหนดนะก็จะได้มีดหัวตัดไป ถือหน้าล็อบบี้ได้เช่นเดียวกันเอฟเฟกต์เท่นะเป็นหิมะแล้วก็มีแบบเหมือนเลือดเลือดอยู่นะ มี skin ระเบิด ลืม skin ระเบิดตัว นี้นะครับ skin ระเบิดตัวนี้ น่ารักนะครับระเบิดแล้วกลายเป็นแบบหิมะเนี่ยดูดิ บุ้ม บึ้ม ตอนถือจะเป็นประมาณนี้ แต่เราไม่ต้องสนใจตอนถือสนใจตอนโยนดีกว่า แล้วก็มีอะไรอีก มี ชุด ชุด อันแรกจะเป็นหมวกที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับตัวนี้อันนี้คือเลเวล1นะครับหมวก ไอ้เลเวล0คือยังไม่มีหมวกหมวกเลเวล1จะเป็นอันนี้ นี่คือหมวกเลเวล2นะจะเป็นแบบนี้ และหมวกเลเวล3ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ของ ผู้ชายก็มีนะครับของผู้ชายก็มี นะ อันเดียวใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับสำหรับหมวกนี่เลเวล0 นี่คือเลเวล1ชึบชึบนี่คือเลเวล2ชึบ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 และนี่คือเลเวล3ชึบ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 อ่ะโอเค ทีนี้ของดีของเด็ดนี่คือ อันนี้นะครับ
Can you feel the burn of desire?
มีการแจกชุดผู้ชายนะครับในกิจกรรมนี้ความจริงชุดผู้หญิงก็เพิ่งแจกไปในกิจกรรม ทอยชนคนโลกก็ต่อด้วยชุดผู้ชายอีกนะครับนี่มาใจดีใจดีในช่วงนี้ ชุดนี้จะเป็นชุด รอยสักคริสต์มาสนะครับมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะหมุนให้ดูก่อน Frosty Beach นะครับชุดนี้ part แรกจะเป็น part ทรงผมนะครับพร้อมผ้าโพกหัว สีขาวแดงนะสื่อถึงคริสต์มาสชุดนี้จะเป็นแบบขาวแดงเขียวนะสีคริสต์มาสตัวนี้ จากนั้นตัวเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็น รอยสักเหมือนแบบ อะไรเนี่ย candy cane นะครับแล้วก็ลูกอม คล้ายๆจุบปะจุบ กางเกงนะเป็นกางเกงสีขาว เกงสวยนะครับนี่ ใครอยากได้เกงสีขาวสวยๆแบบนี้ก็ เข้าเกมมา5วันก็ได้แล้วนะครับ ช่วงนี้ รองเท้านะครับรองเท้าสีเขียวเป็นแตะเขียวแล้วก็มีเหมือนเป็นแบบ แต่งด้วยอะไรอะ ไฟประดับคริสต์มาสด้วยที่รองเท้านะใครอยากได้รองเท้าเขียวก็จัดไปนะชุดนี้ใส่ได้เฉพาะผู้ชายนะครับเข้าเกม5วันนะก็ อย่าลืมเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากกิจกรรมนี้จบนะครับก็จะมีกิจกรรมใหม่ต่อแล้วก็จะมีกิจกรรมใหม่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 เยอะแยะมากมายแจกของฟรีนะครับเดือนธันวาคมอย่าลืมเข้ามาเล่นเกมกันด้วยนะครับเดี๋ยวกิจกรรมอื่นจะมีของฟรีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เอามาบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็คือกิจกรรมช่วงคริสต์มาสนะครับตั้งแต่วันที่17ถึง26นั่นเองนะแจกของประมาณนี้อย่าลืมมีแจกตัวละครด้วยนะแต่ไม่ได้เปิดให้ดู เล่นไปอ๋อมีนี่ด้วยนี่หว่าลืม ไม้เบสบอลที่ถือได้ที่ล็อบบี้เกือบลืม เท่ๆไปแจกกี่ชิ้นเนี่ย1นี่ชุดอีก4เป็น5 6 7 8 9 9 10 11 11นี่อีก12 12ชิ้นตัวละครฟรี1ตัวอ๋อ13ชิ้นมีกระทะด้วย13ชิ้นตัวละครฟรี1ตัวโห ไม่เอาได้ไงแล้วนะครับ ไปแล้วดีกว่านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับ